เถ้าแก่ย่องเข้าหาเมียชาวบ้านเจอผัวยิงดับคาที่ชาวบ้านเห็นใจผู้ต้องหาเป็นคนดี เถ้าแก่นิสัยเจ้าชู้ย่องเข้าหาเมียชาวบ้านทั้งที่ผู้หญิงไม่เล่นด้วย สุดท้ายเจอผัวยิงดับคาที่ชาวบ้านเห็นใจผู้ต้องหาเป็นคนดี แต่สุดทนพฤติกรรมคนตาย เมื่อเวลา 19:50 น.ของวันที่ 9 มกราคม 65 ศูนย์วิทยุสภ.เขาขาว อำเภอละงูจังหวัดสตูลได้รับแจ้งจากนายประมวลแสงวิมานผู้ใหญ่บ้านม. 11 บ้านวังยาว ตำบลน้ำผุด อำเภอละงูว่ามีเหตุยิงกันที่บ้านเลขที่ 161 หมู่ 11 บ้านวังยาว หลังรับแจ้งจึงได้แจ้งพันตำรวจโททรงวุฒิหวังหมัดสวสภ.เขาขาว ครั้งนี้คงคับแค้นใจเมื่อก่อเหตุทางฝ่ายญาติภรรยาได้มาแจ้งกับตนให้ไปที่บ้าน เมื่อไปถึงผู้ต้องหาก็รอมอบตัวอยู่แล้ว ด้านนางตีกะหลีหมัดน้าเมียของผู้ต้องหากล่าวว่า หลานสาวและหลานเขยนั้นเป็นคนขยันทำมาหากิน เสร็จจากกรีดยางก็จะมาเพาะถั่วงอกขาย สร้างเนื้อสร้างตัวจนสามารถสร้างบ้านได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ช่วงเกิดเหตุนั้นตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ทราบจากหลานว่าผู้ตายจอดรถไว้ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 300 เมตรและใส่รองเท้าบูทเดินผ่านสวนปาล์มและสวนยางพารา ลัดเลาะมาทางหลังบ้านและแอบย่องเข้าบ้านหลานสาว ซึ่งเป็นช่วงที่สามีออกดาวะที่มัสยิด สำหรับบ้านนั้นทำเป็นโรงเพาะถั่วงอกที่หลังบ้านไม่มีประตู มีเพียงม่านกั้นผู้ตายจึงเข้ามาเคาะประตูบ้าน เมื่อภรรยาผู้ต้องหาได้ยินเสียงคนเดินหลังบ้านและเสียงเคาะประตูจึงโทรบอกสามี สามีจึงกลับมาและเห็นผู้ตายอยู่หลังบ้านตามที่ภรรยาบอกจึงนำปืนลูกซองยิงหนึ่งนัดตามด้วยแทงดังกล่าวด้านพันตำรวจโททรงวุฒิหวังหมัดสวัยสภ.เขาขาวกล่าวว่ามูลเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้คือเรื่องส่วนตัว คดีนี้ไม่ซับซ้อนผู้ต้องหารับสารภาพของกลางทุกอย่างได้มาครบโดยภรรยาเคยบอกผู้ต้องหาหลายครั้งแล้วว่าผู้ตายชอบมาป้วนเปี้ยนที่บ้าน และมาเคาะประตูแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งนี้เมื่อมาอีกจึงโทรแจ้งสามีซึ่งอยู่ที่มัสยิด ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง และสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้อีก โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุเพราะเกิดบันดาลโทสะ และจะนำฝากขังก่อนวันอังคารนี้ และพนักงานสอบสวนสภ.เขาขาวพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่รุดไปที่เกิดเหตุพบศพนายสุไลมานผู้ตายอายุ 40 ปีนอนตายอยู่บริเวณหลังบ้านสภาพนอนหงายถูกยิงและแทงเสียชีวิตคาที่ใกล้ๆศพมีนายอับดุลเราะห์มานผู้ต้องหา อายุ 31 ปีเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวรอมอบตัวโดยมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ยืนควบคุมตัวอยู่โดยนายอับดุลเราะหมานให้การว่าตนเป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิงนายสุไลมานผู้ตายเองโดยใช้ปืนลูกซองยาวเบอร์ 12 ซึ่งเป็นปืนชรบยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าด้านหลังจากนั้นก็ได้ใช้มีดพกแทงผู้ตายซ้ำอีกจนแน่นิ่งไปและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุโดยขณะเกิดเหตุเกิดบันดาลโทสะเลยจำไม่ได้ว่าใช้มีดจ้วงแทงที่จุดไหนบ้างแต่หลายครั้ง เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางคืออาวุธปืนและมีดที่ใช้ในการก่อเหตุรวมทั้งเสื้อผ้านำตัวมายังสภ.เขาขาวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยผู้สื่อข่าวได้ลงไปยังบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องหาซึ่งอยู่กับภรรยาและมีบ้านพ่อและญาติพี่น้องของภรรยาอยู่ติดกัน 2-3 หลังสำหรับผู้ตายเป็นเฒ่าแก่รับซื้อขี้ยางและเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ที่เคยเห็นหน้ารู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทหรือคลุกคลีโดยก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายได้มาเกาะแกะกับภรรยาของผู้ต้องหาและภรรยาเคยแจ้งสามีหลายครั้งแล้วว่าผู้ตายชอบมาแวะเวียนที่บ้าน ซึ่งครั้งนี้สามีไปปฏิบัติภารกิจทางศาสนา3 วันผู้ตายจึงสบโอกาสย่องเข้าทางหลังบ้านแต่ภรรยาได้โทรแจ้งสามีจึงเข้ามาพบและซัดด้วยปืนลูกซองซ้ำด้วยมีดพกตายคาที่ดังกล่าวนายปรามวลแสงวิมานผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11เล่าให้ฟังว่าผู้ตายนั้นมีนิสัยเจ้าชู้ก่อนหน้านี้เคยมีการพูดคุยกันแล้วว่าไม่ให้มาเกาะแกะกับภรรยาผู้ต้องหาแต่ผู้ตายไม่ฟังส่วนผู้ต้องหานั้นนิสัยเป็นคนดีทำมาหากินอยู่ในศีลในธรรมมักออกดาวะอยู่บ่อยๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา